ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง MotorAura ชื่อของ BYD กำลังเติบโตอย่างรวดเร็วในโลกของยานยนต์ไฟฟ้า และตอนนี้กับ 2027 BYD Dynasty D แบรนด์ก็ดูเหมือนพร้อมที่จะสร้างคำประกาศครั้งใหม่ รถคันนี้ไม่ได้ให้ความรู้สึกเหมือน SUV หรือ MPV ทั่วไป แต่ให้ภาพลักษณ์ของเรือธงแห่งอนาคต ตั้งแต่แรกเห็น ขนาดสัดส่วนและภาษาการออกแบบบอกชัดเจนว่าบริษัทกำลังเล็งไปที่ตลาดพรีเมียม ด้านหน้าดูโดดเด่นด้วยแผงไฟกว้างที่ให้ความรู้สึกเหมือนกระจังหน้าแบบเรืองแสงสมัยใหม่ ไฟ LED ที่คมชัดทำให้รถจดจำได้ทันทีบนท้องถนน เมื่อมองจากด้านข้างจะเข้าใจได้ทันทีว่าพื้นที่คือหนึ่งในจุดแข็งที่ใหญ่ที่สุดของรถคันนี้ ฐานล้อยาว เส้นตัวถังที่คลีนตา และมือจับประตูแบบเรียบช่วยเพิ่มประสิทธิภาพแอโรไดนามิก ล้ออัลลอยขนาดใหญ่ และรายละเอียดโครเมียมช่วยเสริมความหรูหรา ด้านหลังมีแถบไฟยาวกลืนต่อเนื่องเพิ่มความล้ำสมัย ภาพรวมคือรถที่เมื่อวิ่งผ่านผู้คนต้องหันมามองโดยอัตโนมัติ เมื่อเข้าไปในห้องโดยสาร สิ่งแรกที่สัมผัสได้คือความโปร่งสบาย เคบินให้ความรู้สึกกว้างด้วยพื้นที่กระจกขนาดใหญ่ และหลังคาพาโนรามา วัสดุเป็นแบบ soft touch การหุ้มหนังดูพรีเมียม และงานประกอบถูกใส่ใจอย่างมาก แดชบอร์ดมาในธีมมินิมอลทันสมัย มีปุ่มจริงน้อยและเน้นการควบคุมแบบดิจิตอลเป็นหลัก ตรงกลางมีหน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่ ที่จัดการทั้งการเชื่อมต่อนำทางและความบันเทิง สำหรับผู้ขับขี่มีหน้าปัดดิจิตอลที่แสดงข้อมูลสำคัญอย่างคมชัด พวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันให้สัมผัสพรีเมียม พร้อมปุ่มควบคุมที่ช่วยลดการละสายตา ไฟสร้างบรรยากาศทำให้ตอนกลางคืนเคบินเหมือนเลาจ์หรู เบาะนั่งกว้างและรองรับสรีระได้ดี เหมาะกับการเดินทางไกล ระบบระบายอากาศและทำความร้อนคาดว่าจะมีในรุ่นสูง เพิ่มความสบายไปอีกขั้น 2027 BYD Dynasty D ดูเหมือนถูกออกแบบโดยคำนึงถึงครอบครัวด้วย รูปแบบที่นั่งหลายแถวช่วยให้ผู้โดยสารมีพื้นที่วางหลังและศีรษะเพียงพอ แม้ในแถว 2 และแถว 3 ก็ยังคงความสบาย ผู้โดยสารด้านหลังอาจมีระบบปรับอากาศแยก พอร์ตชาร์จ และตัวเลือกความบันเทิงทำให้เหมาะกับการเดินทางระยะไกล เทคโนโลยีคือไฮไลท์สำคัญ ระบบช่วยขับขั้นสูงเช่น Cruise Control แบบปรับอัตโนมัติ ระบบช่วยรักษาเลน การเบรกฉุกเฉิน และระบบช่วยจอดอัจฉริยะทำให้การขับปลอดภัยและง่ายขึ้น เครือข่ายเซ็นเซอร์และกล้องรอบคันสร้างชั้นการป้องกันให้ผู้ขับ ไม่ว่าการจราจรในเมืองหรือการวิ่งทางไกลก็เพิ่มความมั่นใจ ด้วยความที่เป็นแพลตฟอร์มไฟฟ้า สมรรถนะจึงคาดว่าน่าประทับใจ แรงบิดที่มาทันทีให้การเร่งที่นุ่มนวลและความเงียบช่วยเสริมบรรยากาศหรูความจุแบตเตอรี่และระยะทางวิ่งอาจถูกตั้งค่าให้ครอบคลุมทั้งการใช้งานประจำวันและทริประยะไกล การชาร์จเร็วช่วยลดเวลาหยุดพักและเพิ่มเวลาบนถนน คุณภาพการขับดูเน้นความสบาย ระบบกันสะเทือนสามารถซับแรงกระแทกได้ดี ทำให้ผู้โดยสารรู้สึกผ่อนคลาย พวงมาลัยอาจเป็นเบาแต่แม่นยำ เหมาะกับการขับในเมืองและให้ความมั่นคงบนทางหลวง พื้นที่เก็บของก็ยังใช้งานได้จริง มีช่องเก็บของหลายจุด ที่วางแก้วและห้องสัมภาระขนาดใหญ่ หากพับเบาะได้ความจุก็จะเพิ่มขึ้น เหมาะกับการท่องเที่ยวหรือการบรรทุกของจำนวนมาก ในด้านความปลอดภัยเห็นได้ชัดว่าแบรนด์ให้ความสำคัญ โครงสร้างตัวถังแข็งแรง ถุงลมนิรภัยหลายตำแหน่ง และระบบควบคุมเสถียรภาพช่วยให้ผู้โดยสารอุ่นใจ สถาปัตยกรรมรถไฟฟ้ายังให้ความสำคัญกับการปกป้องแบตเตอรี่ ซึ่งเพิ่มความมั่นใจโดยรวม เมื่อมองตำแหน่งการตลาด 2027 BYD Dynasty D จะดึงดูดผู้ที่ต้องการฟีเจอร์พรีเมียม เทคโนโลยีล้ำสมัย และประสิทธิภาพแบบไฟฟ้าในแพ็กเกจเดียว รถคันนี้มีศักยภาพในการท้าทายแบรนด์หรู โดยเฉพาะในตลาดที่การใช้ EV เติบโตอย่างรวดเร็ว ดีไซน์ที่โดดเด่นและห้องโดยสารไฮเทคมันทำให้มันเป็นสินค้าที่น่าปรารถนา การใช้งานประจำวันก็ดูน่าประทับใจ พลังที่ส่งมาอย่างราบรื่น ห้องโดยสารเงียบ และฟีเจอร์อัจฉริยะช่วยให้การขับไร้ stress ระบบ Infotainment ที่เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนทำให้ใช้งานง่าย คำสั่งเสียงและอินเทอร์เฟซที่ฉลาดช่วยยกระดับให้ทันสมัย เมื่อมองภาพรวมรถคันนี้มอบการผสมผสานที่แข็งแกร่งของอินโนเวชันความสบายและความโดดเด่น ทุกมุมสะท้อนว่าผู้ผลิตออกแบบโดยคำนึงถึงอนาคตของการเดินทาง ใครที่รอรถไฟฟ้าคันใหญ่ หรู และเต็มไปด้วยเทคโนโลยี รุ่นนี้อาจเป็นตัวเลือกที่น่าตื่นเต้น 2027 BYD Dynasty D ไม่ได้เป็นเพียงรถรุ่นใหม่ แต่เป็นการแสดงวิสัยทัศน์ของแบรนด์ มันพิสูจน์ว่าอนาคตไฟฟ้าไม่ได้น่าเบื่อ แต่เต็มไปด้วยพลัง ความสบาย และความพรีเมียม การมาถึงของมันบนท้องถนนจะดึงดูดสายตา และทำให้การแข่งขันในตลาด EV เข้มข้นยิ่งขึ้น